ทุกคนไม่เหนียวเลย
รอแดดมานานจะได้ทำบาร์บีคิวสักทีท่ามกลาง สี่สิบ องศา
พร้อมออกปฏิบัติการ
กูว่าแล้วต้องเล่นยาก
เกือบจะไม่ได้ทำแล้วบาร์บีคิวอะ หมาไปเตรียมเนื้อกัน
ชโลมัสตาร์ดลงไปให้ทั่วหมูของเรา
ทาให้ทั่วๆนะ
biker วิธี biker
แล้วก็ตบไดรับลงไป
โอ้ยเข้าตา
จุดไฟแค่ฝั่งเดียวพอนะทุกคน เพราะเราจะค่อยๆ smoke เขาเป็นเวลาสามชั่วโมง
ไปเลย ไปเลย แล้วอีพอบานล่ะ โหเย็นสบาย อันนี้สเปรย์โอ้โห สบาย
หลังจากผ่านไปสามชั่วโมงก็ต้องไปอบต่อนะทุกคนป้ามันต้องทำอย่างงี้อย่างงี้นะครับ
นี่นะครับ
อีกสามชั่วโมง
ว้า ว
พอได้ออกมาแล้วเราก็จะพักอีก ยี่สิบ นาทีนะทุกคน คือเริ่มทำตั้งแต่ตอนเที่ยงยันทุ่ม
คนรอกินคือกินรอจนหลับทุ่มหนึ่ง
กลับบ้านไปแล้ว
เธอดูดีเก
โอเค พักคริบยี่สิบ
น smoke meat ครั้งแรกของเรา
นาทีแล้วอุ้ยน่ากินมาก
จอน
คน
อืม เฮ้ยนุ่ม เฮ้ยไม่แข็ง
อร่อย
กินตะโพกอย่างดี
อร่อยมาก
ทุกคนไม่เหนียวเลย
นุ่มมากเลยเนาะ
อืม
อร่อย ไปไปทำ
ไปไป